กระบะแคปยกสูงสีเทาดำรุ่นนี้สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวท็อปอีกด้วยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้นะคะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ จอทัชสกรีนเบาะ ผ้าสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นแคปเปิดข้างสวยๆแบบนี้มาให้กับลูกค้าเลยนะคะ ติดเคลลี่บอยมาให้อีกด้วยนะคะ ใครมองหากระบะแคปยกสูงคันนี้นะคะ ห้ามพลาดนะคะ ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แคปเปิดข้างนะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาพร้อมกับเคลลี่บอยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวท็อปอีกด้วยนะคะ ใครที่มองหากระบะไว้ใช้งานอยู่นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Toyota Revo Prerunner Smart Cab 2.4 E Plus นะคะ ปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 449,000 บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ใครที่มองหารถกระบะแคปไว้ใช้งานอยู่นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวด ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็รอบตัวรถคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำแบบรังผึ้งตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Toyota นะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ 8940 ในส่วนของไฟหน้าทั้ง 2 ดวงนะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำแบบรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ได้เป็นตัวโฉมหน้าหล่อมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะเขาได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้นะคะ แม็กขอบ 17 ยางปี 2023 ได้ยางปีใหม่ไปเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อมเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มี มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบนะคะ เครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตก็ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ โครงสร้างโคมสันตัวรถก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นแคปเปิดข้างสวยๆแบบนี้มาให้นะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำด้านหลังแล้วก็ด้านส่วนด้านหลังจะได้เป็นเบาะหนังสีดำกระเป๋าจินโจ้ด้านหลังมีมาให้นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ แล้วก็มีลำโพงด้านข้างมาให้พร้อมกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแคปเปิดข้างสวยๆแบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ใครที่มองหากระบะแคปไว้ใช้งานนะคะ พิมพ์บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะแม็กไลเนอร์ทุกอย่างนะคะ มาพร้อมกับเคลิบอยเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้พร้อมนะคะ Prerunner ยกสูงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าด้านหลังของเขานะคะ ยางปี 2023 แม็กขอบ 17 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้นะคะแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ กันชนด้านหลังก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดจุดตรงด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์นะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ติดแคลิบอยเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้พร้อมนะคะ สีเทาดำรุ่นนี้หายากนะคะ คุณลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพในส่วนของรอบตัวรถนะคะ แล้วก็ภายในให้กับคุณลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี 2023 แม็กขอบ 17 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อมนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของภายในก็คือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คู่มือต่างๆ ครบเครื่องแน่นอน นะคะ คู่มือต่างๆ ครบเครื่องแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ มีคู่มือของศูนย์ Toyota นะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของมีมาให้นะคะ ได้เป็นแคปเปิดข้างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มีลำโพงด้านข้างนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ได้เป็นแคปเปิดข้างสวยๆแบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหากระบะไว้ใช้งานนะคะ พิงบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับตัวสัญญาณการขโมย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบๆแน่นอนนะคะ พี่ๆ สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ 082 นะคะ 704 3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้กันเลยนะคะ คุณลูกค้ามา สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่ 180,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบเลยนะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ให้กับคุณลูกค้าได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ จอทัชสกรีนนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นจอทัชสกรีนมาให้นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ แอร์ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มีมาให้นะคะ คุณลูกค้าไฟฉุกเฉินคือใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ คุณลูกค้าใครที่มองหากระบะ4ประตูยกสูงนะคะ กระบะแคปยกสูงไว้ใช้งานนะคะ พิงค์บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดออปชั่นของเขาจัดเต็มๆให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า 449,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้า ดอกเบี้ยอยู่ประมาณ 3.09 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นเพจเช็คได้เลยนะคะ จากเลขตัวเครื่องเลขตัวถัง แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นของ BTIC โดยตรงเลยนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะ คุณลูกค้า ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าแผ่นเพจของทาง Toyota ยังอยู่ครบนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2004 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มีwarranty หลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีการตรวจรถให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ 274 รายการนะคะ ขึ้นรถโดนใจเช็คสภาพรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าคัดเกรด A แน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Revo Prerunner Smart Cab 2.4 E Plus นะคะ ปี 2019 นะคะ 449,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ สนใจคันนี้ด่วนเลยนะคะณตอนนี้ยังไม่ติดจองที่พิงรีวิวอยู่นะคะ สนใจคันนี้รีบโทรมาหาพิงได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาหาพิงที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ